ผมมาในฐานะไม้ประดับนะทุกท่านนะย้ำนะ ผมมาเป็นไม้ประดับ ผมไม่ใช่เจ้าของสำนวน ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแต่บังเอิญโอ้โหใครวะ แต่บังเอิญบังเอิญ เดี๋ยวนะไม่เป็นไร อาจารย์ครับอาจารย์กำลังกลับครับกำลังกลับไปเอาของ กำลังออกจากอุบลครับอาจารย์ นะโอเคครับอาจารย์ นะครับ คือ นะครับทุกท่านต้องเข้าใจความหมายของคำว่าไต่สวนมูลฟ้องก่อน นะครับแล้วก็ เอ่อ เอ่อเหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นไปอย่างที่หลายๆคนเอาไปเล่นกัน ศาลสั่งห้ามนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะเอาคลิปของใครบางคนไปให้ศาลดูนะครับ ศาลสั่งห้ามออกมาพูดเรื่องนี้เอ้ยระวัง <laughs> ตกใจเลย นะอย่าสนใจผมนะห้ามสนใจผมนะศาลสั่งห้าม ให้บุคคลเหล่านั้น อาออกมาพูดเกี่ยวกับการสืบพยานนะครับ นะวันนี้นะครับคดีเพียงแต่รับว่ามีมูล เพราะศาลอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายไปพิสูจน์ความจริงกันให้เต็มที่ในชั้นสืบพยานเลย นะครับนะฮะการถามเบื้องต้น เป็นการถามติดสำนวนเอาไว้แค่นั้นเองครับทุกท่าน แต่คนบางคนเอาเรื่องแค่นี้มาขยายเท่านี้ มันไม่ใช่ฮะ แล้ว ที่ผมพูดได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ศาลพูดกับผมที่ในห้องเลยครับ ท่านทนายไปชี้แจงเลย นะ ได้ยินกันหลายคนครับทุกคนบอกว่าท่านศาลบอกว่าท่านทนาย ไปชี้แจงเลยเรื่องที่เกิดขึ้นยังไม่ได้มีใครแพ้ใครชนะ ไม่ใช่เอะอะเดี๋ยวจะเปิดฉลองไวน์แชมเปญเนี่ยมันไม่ใช่นะท่านบอกนะ คือมันเป็นการไต่สวนซึ่งท่านมีความคิดเห็นว่าอยากจะให้ทั้งสองฝ่าย ไปพิสูจน์กันให้เต็มที่ จึงมีคำสั่งรับไว้ แต่ผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์พูด ผมจึงเป็นไม้ประดับ เพราะทนายเจ้าของสำนวนคือทนายลูกัสเนาะผมเป็นเพียงคนไปนั่งข้างๆเป็นไม้ประดับ แต่ศาลก็ถามผมเป็นบางบางอย่างบางช่วงซึ่งผมก็ตอบท่านไป เพราะฉะนั้นอย่าเหลิงอย่าทำตัวเหมือนเด็กวานอนได้แก้วแบบเพศว่า เออแค่รับคดีมีมูลก็มานั่งตีดีใจแหมมีการดีใจออกมานะเอาลูกอมสักสักสักอันไหม เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงไอติม นะฮะ นะครับ ทุกท่านครับวันนี้ยังไม่ได้มีใครแพ้ใครชนะ อย่างเพียงแค่รับคดีมีมูลเท่านั้น เข้าใจไหมครับและ อ่าตรงเนี้ยเป็นดุลยพินิจของศาล เป็นดุลพินิจของศาลตั้งแต่เริ่มต้นแล้วท่านก็อยากให้ไปพิสูจน์กันนะ แต่ใจจริงท่านก็ใจดีมากนะ ศาลใจดีมากนะ
ใจดีใจดี
ท่าน
สาวคนนี้
ท่านใจดีมากท่านบอกว่าแหมจริงๆคดีนี้นะ
ผู้พิพากษา อืม
เล็กน้อย
เล็กน้อย
ไม่ต้องประกันตัวท่านบอกแล้วว่าสาบานตัวก็ได้ เพราะมันเป็นคดีละหุโทษ ศาลบอกว่าประกันตัวก็ได้เป็นคดีละหุโทษซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรครับเป็นกระบวนการยุติธรรมทั่วไปซึ่งทนายอย่างผมก็รู้อยู่แล้ว นะคดีละหุโทษส่วนใหญ่มันไม่ต้องประกันครับทุกท่านมันไม่ต้องประกันครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เจาะถึงการสืบพยานว่าสืบอะไรกันยังไงเราไม่เจาะ ผมเพียงแต่พูดกว้างๆตามที่ศาลท่านได้แนะนำว่า ศาลท่านได้แนะนำว่าทนายสมเกียรติไปชี้แจงเลย อันนี้ผมพูดจริงนะครับ ศาลบอกว่าถ้ามียูทูบเบอร์ช่องไหนออกมาพูดที่ไม่ถูกต้องทนายสมเกียรติชี้แจงได้เลยผมก็เลยโอเคที่จะขึ้นมาชี้แจงตรงนี้ว่าหนึ่งวันนี้เป็นวันนัดไต่สวนมูลฟ้องและท่านมีคำสั่งมีดุลยพินิจให้รับเป็นคดีไว้ก่อน สองท่านบอกว่าไปสืบกันให้เต็มที่ในชั้น สืบพยานไปสู้กันให้เต็มที่ในชั้นสืบพยานแต่ศาล ศาลอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน ถูกเนาะ
ถูกครับ
ศาลบอกว่า เฮ้ยถ้ามาวันนี้จะได้คุยกันหน่อยนึง นะจะได้คุยกันหน่อยนึงแต่บังเอิญ ไม่ได้มีใครมาอะไรก็ก็ก็ว่ากันไปตามนั้น นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องของของท่านทนายเจ้าของสำนวน ผมไม่สามารถที่จะไปบังคับเขาได้ เขามีหน้าที่ในการมาไต่สวนเขาก็สืบถามค้านไปอันนั้นก็ไม่เกี่ยวกับผม นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อ อย่าดีใจจนเหมือนกับได้แก้วหรือดีใจจนออกนอกหน้า มันไม่ใช่การชนะคดีครับคดี เอ่อเราหูโทษ นะครับศาลก็บอกต่อหน้าทั้งสองฝ่ายแล้วครับว่าคดีนี้จริงๆสาบานตัวก็ได้ นะ สาบานตัวแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วก็นัดเจอกันอีกทีนึง
คุณไทย
นะฮะ
คุณไทย
อืมเพราะฉะนั้น
บอกว่า บอกว่าป๋าป๋องยอมให้ยึดบัตร <laughs> มีไว้ก็ไม่มีประโยชน์ <laughs> คุณไทย
คือ คือเราจะไม่พูดถึงการสืบพยานว่าสืบยังไงนะ
เป็นสนิม
นะครับผมไม่ได้พูดถึงว่าสืบเป็นยังไงนะผมแค่เอาความเห็นกว้างๆของศาลมาบอกกับทุกท่านว่าวันนี้ศาลตั้งแต่เริ่มต้นคดีศาลบอกว่าใจจริงก็อยากจะให้ทุกท่านไปสืบสู้คดีกันให้เต็มที่ นะครับท่านจึงรับคดีมีมูลไว้ก่อน นะครับและอยากจะขอเจอทั้งสองฝ่ายทีในวันที่สามสิบสิงหาคมเพื่อที่จะขอคุยหน่อยศาลจะขอคุยเอง ผมก็นั่งยิ้มนะฮะ ผมก็นั่งยิ้มไปตามภาษาผมนะผมก็นั่งอืมมันก็ขำๆบางทีบางคำพูดมันมันพูดไม่ได้ครับมันอาจจะดูหยาบๆหน่อย นะครับคือศาลท่านก็ใจดีแล้วก็มีมุกตลกด้วย คือท่านมีมุกในการถามนะในการพูดคุยก็มีมุกตลกของท่านแต่มันอาจจะเป็นคำหยาบที่ผมไม่ไม่สามารถพูดได้เพราะมันเกี่ยวกับอวัยวะอวัยวะทั้งหลายแหล่นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปปรามาส คนที่เป็นจำเลย นะและมีคนบางคนนี่นะหลงละเลงนะเราได้เราได้ตังค์แน่เราได้ตังค์แน่โอ้โธ
เอาไปห้าร้อย
่ โอ้โธ่ นะฮะ เราได้ตังค์แน่เราได้ตังค์แน่หลงดีใจเราได้ตังค์แน่
เอาไปห้าร้อยทำบุญ
นะฮะ นะฮะทุกท่านครับยังไม่ได้เริ่มต้นอะไรกันมากมาย เป็นเพียงการเบื้องต้นคุยกันไต่สวนเบื้องต้น แล้วศาลเห็นว่าน่าจะมีการพิสูจน์กันในชั้นสืบพยานกันให้เต็มที่จึงบอกกับทนายว่า อ่าไม่ต้องอะไรมากมายเดี๋ยวไปไปเจรจาไปเจอกันอีกทีหนึ่ง ก็มีอยู่แค่นี้ครับ นะครับย้ำนะครับยังไม่ ยังไม่ได้มีใครแพ้ใครชนะนะครับ นะฮะขนาดศาลยังแซวเล่นเลยนะ
อ่า
นี่นี่แค่ชั้นไต่สวนนะ
อ่า
ไม่ใช่คิดว่าเดี๋ยวพอคดีมีมูลปุ๊บฉลอง
ครับ
นะฮะศาลใช้ว่าฉลอง นะเดี๋ยวพอสืบพยานไปสืบพยานมาแพ้อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวจะมาอะไรดีใจเก้อน้องเนี่ยนะศาลบอกดีใจเก้อ นะครับ ผมไปแค่ นั่งเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือในฐานะให้ความคิดเล็กน้อยผมเป็นเพียงไม้ประดับ ผมไม่ใช่เจ้าของสำนวนผมไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปถามเลย นะครับผมไม่มีโอกาสไปถามอะไรเลยด้วยซ้ำ
ครับ
ได้แต่นั่งยิ้ม
อืม
ศาลยังคุยเป็นกันเองด้วยซ้ำนะฮะศาลท่านใจดีคุยกันเป็นกันเอง ยังมีการถามถึงคดีหลักด้วยเนาะ
ครับถามไม่
เอออีกฝั่งเปล่าวะ
ฟัง
นะนะครับแค่นี้เอง เขารู้กันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วแต่ต้องรู้รู้ว่าทำไมจึงมีการรับด้วยพี่วัชรพล นะพี่วัชรพลนะ คือศาลมองว่าเอ่อในเมื่อตัวจำเลยไม่มาจึงไม่มีการคุยอะไรกัน แต่ก็ศาลก็พูดทำนองว่าเออเดี๋ยวลองดูว่าจะไปสู้กันให้เต็มที่อีกทีหนึ่ง ในชั้นสืบกันละกัน นะ อะไรวะถ้าแพ้ยึดใบประกาศ โอ้ยอย่ามาเล่นการพนันขนาดนั้น อย่าจริงๆราคาใบประกาศของคนบางคนก็แทบไม่มีอายุแล้วอ่ะ
หมดอายุแล้ว
ไม่ได้ใช้อีกไม่กี่เดือนก็หมดอายุแล้วอ่ะ จะเอาไปทำไมอะฮะ นะครับ
แล้วจะมาทำไมเนี่ยมานั่งเฉยๆเลย <laughs> บัตร
นะ
บัตรหมดอายุเนี่ย
คดีมีมูลหมายถึงว่าศาล เห็นว่าน่าจะมีการด่ากันจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็รับไว้ก่อน นะครับรับไว้ก่อนนะครับแต่ ของจริงการสืบพยานอย่างเต็มที่ของจริงยังไม่เกิดขึ้น มีการ อ่าอ่าเขาเรียกว่ามีการนำเสนอไปของฝ่ายโจทก์ซึ่งจริงๆการชั้นไต่สวนเป็นเรื่องของโจทก์กับศาล นะครับ นะเป็นเรื่องของโจทก์กับศาล เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้เต็มแม็กกันเลยครับ นะ ยังไม่ได้เต็มแม็กเลยครับ นะ นะวันนี้ไม่ใช่คดีของผมนะฮะไอ้พวกที่เข้ามาป่วนนี่ต้องคิดก่อนนะเว้ย นะยังไม่ใช่คดีของผมนะฮะ โอ้ให้เขาฉลองไปเถอะ นะเขาฉลองไปเถอะจริงๆมันมีเรื่องขำมากกว่านี้อีกแต่ผมพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ ผมพูดไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้ในใจ นะ
อะไรนะ
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงเลยครับเลี้ยงฉลองกันไปเลยไม่ผิดนะคุณวัชรพลนะ